มันจะรู้ที่มันจะเป็นอยู่
งูหรือ โอ้มีงูงูงู
อะไร
ปลาไหล
หรือดูดิโอ้ยาวมาได้ไงวะว้ายงูงูงู งูหรือเปล่าวะ ว้าย
ได้เหรอ
ดูดิ
ที่แห้งๆให้ก่อนนะ
ว้าย เฮ้ยปลาไหลหรืองู
ไหล
ไปแม่
ดู
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เต่า
เตา
โอ้เต่าก็ติดอีกโอ้ดินดูดาดูดาเลยติด
นี่
ตัวนึงไปไหนแล้วเมื่อกี้นะ
ทุกอย่างเลย
นี่ไม่มีอะไร
ติดทุกอย่างเลย
บ่มี
นี่ครับ ชีวิตยูทูบเบอร์ไม่ใช่ว่า <laughs> จะสุขสบายนะครับดีนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ดักกุ้งนะครับดักกุ้ง ก็เช้ามาก็ประมาณนี้ครับเช้ามา หา
มึงเด้มา
ระวังดูนะ
เช้ามาหาอยู่หากิน วันนี้ดักกุ้งนะครับดักกุ้งเมื่อวานดักกุ้งตอนเช้าไปยาม กุ้ง ก็ได้มาก็ประมาณนี้ครับ พอได้ขายให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ ไอ้สาวมัวนี่ก็ยุ่งจังสาวมัว สาวมัวนี่ก็ยุ่งจังเลย โอ้โหได้ทั้งเต่าน้อยด้วย เต่าน้อย เมียกับแม่ยายก็เท
อ้าว เอาไปปล่อยเด้อนี่เด้อ โยนลงคลองเลยเด้อ
นี่ได้เต่ามีเต่าได้เต่า นี่นะครับ ฝนตกฝนตก น้ำมากุ้งไม่ค่อยติดนะครับมีตายตายถ้าตายก็ออกไว้ก่อน
ตาย
นี่ได้กุ้งได้ปลาซิว
แต่ว่าอ่ะอู้ดีเลย
นี่ครับชีวิตแต่ละวันนะครับชีวิตแต่ละวัน
ตายก็มีเป็นก็มีดู อะไร นี่
เป็นแล้วเนี่ย
ติตายนี่
โอ้
เดี๋ยวทีมีฮะ
ต้องแยกก็โหดีนี่ดู ปลาซิวตัวใหญ่ๆพอได้กินครับพอได้กิน เหลือกินก็ขายนะครับ เหลือกินก็ขาย เต่าก็ติดเต่าก็ติดอีกแล้วครับเต่า
ไหน ไหนไหน
ลูกเต่า
อ้าวมาทำไมกับเขาน่ะลูก
ลูกเต่าครับลูกเต่าน้อย
ไปไหนละอีตัวนั้นน่ะ
ลูกเต่าน้อยก็ติด ลูกเต่าน้อยก็ติดนะครับ
มัวเอาไปไว้ไหนล่ะลูก เอาน้องไปไว้ไหน
ซีซ่าไอซีซ่า
กัดกูแล้วป้ายังบลองอยู่
นี่ไอซามัว นี่เต่า
นี่ไม่ตัวนึงไง
โอ้
ฮะ อะไรกันนะ
มันจะร่วมที่มันจะจมอยู่นะ
งูหรือ โอ้มีงูงูงู
ไหน
ปลาอะไร
เนี่ยดูดิโอ้ยาวมาได้ไงบ้างว้ายงูงูงู งูหรือเปล่าวะ ว้าย
ได้ไหม
ดูดิ
ที่ห้า มันจะให้ก่อนนะ
ว้าย เฮ้ยปลาไหลหรืองู
ไหล
ว้ายปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ตัวใหญ่แท้ล่ะ
โอ้โห
โอ้ตัวบักใหญ่เลยเฮ้ย
โอ
เก็บพ่อตาฉัน
้ โอ้
เก็บพ่อ
ต้มเป็ดต้มเป็ด
เก็บพ่อฉัน ฉันจะไม่พ่อฉัน
เรื่องสมดีเนาะ
ฉันจะไม่พ่อฉัน เออน้ำท่วมไรฝ่ายแล้วว่ะ
ก็ ให้กำลังใจกันแล้วก็ป้องกันในส่วนข้าวของที่มันจะเสียหาย
อ้าว ออกมาได้แล้วเนาะ
น้ำมาเร็วมาก แจ้งข่าวบอกกล่าวมาในตอนนี้นะ ของอำเภอ สมัวก็ยุ่งยังเลยสมัว เอ้ยเทเลยเทเลย เอ้ยดู เออดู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 เอ้ย
เอาหัวออกไป
นี่ก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้เอ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหลก็เข้านะครับปลาไหลก็เข้า
ออกไป โอ้ย
ไอ้สมัวก็ยุ่งจังเลยอะสมัว โอ้โห
เทออกทาง
วันนี้ก็ต้องบอกกล่าวกันคุณผู้ชมฟังการเรื่องของเรือไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบนเรืออะไรก็ตามที
กลาง
เราเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย
นี่เป็นเรือท้องแตก
ท่านต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะ ถ้าท่านไม่ประเมินเนี่ยโอกาสที่จะไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างสูง
ต้องเรือดักตัวคนนี้เราฝนตกเราก็ต้องดักแม่มันเลย
น้ำบ้านเราไม่เหมือนที่ เอ้ยอันนั้นอะไรเอ้ย
อะไรแม่
ดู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 
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เตา
เตา
โอ้เต่าก็ติดอีกโอ้ดินดูดาวดูดาวเลยติดทุกอย่างเลย
ตัวนึงไปไหนแล้วเมื่อกี้นะ
นี่ไม่มีอะไร
ติดทุกอย่างเลย
ตัวเมื่อกี้นี่ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อวานนี่กวาดห้องเจอปูตายอยู่ในห้องแมวอ่ะเดี๋ยวก็ไปเหม็น
เอาเอาเอา เอาแล้วเอาเตะเอาไอ้ตูดเอาตูดตูดตูดแล้วเปล่าเอา ตูดกลัวแล้วตูดเอา เอาตบตบตบเอ้ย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 เอาเอาเอา เอาเอาเตะเอามันกัดเอาเตะนะ เอา เออเฝ้าเสยนั่งเฝ้าเสย บ่ใจนี่ว่าบ่ใจนี่ว่า เออเอา
เอาอะไรมาแกะเป็นสายเลย ไม่บอกมา
เอา นั่งเฝ้าเสย
อีขี้ลายอันนี้ปานนั้นเอาทิ้งซะทิ้งซะ
เอออันที่ได้อันที่คาดเนี่ยดูติดดีจ้ะ
เอาทิ้งซะ
โอ้กุ้งมันตัวน้อยแล้ว
โอ้ดูไหมปึก เทตั้งหลายอันก็บ่ทออันนี้อันเดียวอะ
ตัวน้อย ประมาณนี้ครับประมาณนี้แต่ละมือเลเวน สร้างโหมด
อันใหม่ๆมันจะ
หาอยู่หากินไป ตามภาษาสร้างโหมด
นี่มาตามภาษาพี่บ้าเลย
นี่ครับ
มัว
ดักกุ้งถ้ามัวก็ยุ่งจังแต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ย ที่ดักครับที่ดักกุ้งนี่ที่ดักกุ้งเหยื่อใส่กระป๋องข้างใน เหยื่อใส่กระป๋องข้างใน ขวดนี้ก็ลอยน้ำ ไม่ให้หาย นี่หลังหนึ่งก็ติดประมาณนี้ครับ
มัวมัว
หลังหนึ่งก็ติดประมาณนี้
สงสัยเหยื่อจะไม่ค่อยติด เนาะมัวเนาะ
ปลาซิวมันนี่มีปลาซิวไว้
ชิมแมว
ซิวแมว
แมวแมวปลาแมวกระบอกแล้วเนี่ย เป็นจะพุ่งเลยจ้ะ
ครับได้อยู่กุ้งตัวเล็กนะครับกุ้งตัวใหญ่หมดแล้ว ประมาณนี้นะครับพอได้กินอยู่นะครับพอได้กิน พอได้ขาย ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ยุ่งจังเลยไอ้ซามัวเนี่ย
ว่าเขานั่งเป็นระเบียบ
ซามัวยุ่งจังเลยนั่งเป็นระเบียบอยู่เรื่องนึงครับต้องมาคัดอีกคัดอีกนะครับ ต้องมาคัด เอา ปลาซิวออก เอาปลาซิวออกครับกุ้งจะ ขาวสะอาดดีมากนะครับ กุ้งจะขาวสะอาดกุ้งจะสะอาดดีมากนะครับ เพราะว่า อาหารเหยื่อเราใส่ กระป๋องนะครับใส่ขวดน้ำนะครับเจาะเป็นรู เพราะว่ากุ้งเข้าไปกินแล้วมันจะไม่สะออกมามันจะไม่สกปรกนะครับนี่ครับคัดออกมาก็ ต้องมาคัดอีกทีนึงแล้วก็ กรอกใส่ถุงนะครับขายก็ขายง่ายนะครับเพราะว่ากุ้งสะอาด
เดี๋ยวบอกเขา
ก็ใส่ถุง
เข้ามาดูให้
เดี๋ยวใส่ถุงนะครับ
ว่ามันเขาเข้ามาดูให้จะได้รู้
ใส่ถุงขาย กรอกใส่ถุงอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับถุงหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่นะครับยูทูบเบอร์แต่ละวันก็ประมาณนี้นะครับหา กุ้งหาปูหาปลา ขายแต่ละวัน เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับได้อยู่พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินแต่ละวันนะครับคลิปนี้ก็ใคร ดูแล้วก็มีประโยชน์ซับตะไคร้ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ <laughs> หรือกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับช่างโมดหาอยู่หากินครับสวัสดีครับ